ดึงกลับมาก็คืออาจจะไม่ได้ให้ไปด้วยทุกครั้งคือมันอาจจะมีที่แบบพี่สาวไปด้วยใช่ไหม คือเอาไปป้องกันอะไรแบบนี้ถูกไหมคะก็คือเราไม่รู้หรอกแบบแต่จังหวะนั้นอะจังหวะที่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยหนูคิดว่าบางอย่างมันพอเหมาะพอเจาะอะไรหลายๆอย่าง โอกาสได้เหยื่อแบบขาดผู้พิทักษ์แหละนู่นรู้เลยว่าแม่วัด GPS มันยังไม่กลับหรอกช่วงเวลานี้ ขาดพ่อก็ไปไถนาใช่ไหมตายงตายายคือจังหวะทุกอย่างเหมาะสมหมด อาจจะชวนแบบเดี๋ยวไปส่งพระก็ที่มันบอกอะ น้องร้องอยากไปด้วยอยากไปกับลุงอยากไปกับลุงที่มันพูด
ไหนคิด กรณีที่เขาดูถูกน้ำใจเรา ไม่คิดครับ ไม่เคยคิดว่าเขาจะดูถูกขนาดนี้ทำไมเขาดูถูกฐานะตัวเอง ทำไมต้องดูถูกฐานะลุง เขาบอกว่าให้ดูฐานะตัวเอง ดูฐานะเขาดูฐานะผม เขาจะมีปัญญาเลี้ยงลูกเขาไหม ประเด็นเนี้ยทำให้ผมเสียใจมาก เมื่อกี้ที่กั้นน้ำตาไว้ก็คืออย่างนี้แหละ ไม่อยากจะเสียน้ำตาให้เรื่องแบบนี้ นอนไม่หลับครับ เนี่ยยังใส่ชุดเดิมตั้งแต่เมื่อ
มันก็จะผ่านเสร็จแล้วพอผ่านสวนยางพาราเสร็จจะไปถึงตรงตีนภูที่แหวนหล่นเห็นปะตีนภูที่แหวนหล่นที่นึกภาพกันออกไหมเนี่ย คือมันสามารถเลาะไปตรงนั้นได้จะไปตรงตีนภูที่ตรงที่แหวนหล่นนะคะ แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแถวๆนั้นมันมีที่ซุกซ่อนอะไร ไหมหรือว่ามันจะเอาน้องคือแล้วคิดว่าน้องน่าจะร้องนะคะเพราะน้องไม่ชอบป่าอยู่แล้วมันพาเดินไปมาก็ไปเจอรอยเท้าเป็นหย่อมๆตรงนั้นไอ้ตรงที่แหวนหล่นเนี่ยก็คือตรงตีนภูเหมือนกันใช่ไหมคะตรงตีนภูแล้วแถวๆนั้นมันจะมีกระต๊อบที่บอกตอนไอ้ช่วงที่แล้วอะค่ะที่มันดับไปเนาะกระต๊อบ สวนยางมันก็จะใกล้กันใกล้ๆกันมันอาจจะไปทำน้องปิดปากหรือน้องสลบแบบมันโมโหนะน้องอาจจะร้องกลัวปากอีกร้องอะไรก็ว่ากันไปมันอาจจะใช้มือปิดว่ามือมันใหญ่อะก็กดแบบเงียบนะแล้วมันบวกกับพฤติกรรมที่เขาไปแบบสัมภาษณ์คือไอ้จำเลยเนี่ยมันมีนิสัยโมโหร้ายเด็กแถวนั้นคือรู้ว่าไอ้จำเลยไม่ชอบเด็กเสียงดังโวยวายบางคนก็อาจจะมีแบบถูกจำเลยดุด่าทุบตีบ้างจากที่เขาไปสัมภาษณ์อันนี้อ้างอิงน้องก็ดีใจจะตามจะไปกับลุงจะไปกับลุงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยจากที่พ่อแม่เขาพูดนะ สมมติเสร็จแล้วมันก็ สมมติก็ไปอุ้มสดิ้งหันหลังอยู่พอดีก็ไปอุ้มปุ๊บวิ่งเข้าไอ้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันจะอะไรวะ มันจะไวอ่ะคนจะไม่เห็นอ่ะก็คือจะไวแวบเข้าไปเสร็จตรงนั้นพอทะลุเข้าป่าตรงนั้นไปเสร็จมันจะเจอกอไผ่ค่ะกอไผ่ที่พ่อแบมบอกว่าได้ยินเสียงแป๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ ก็คงอาจจะเป็นเสียงอะไรหนูก็ลองเดาดูแต่คือเขาไปค้นหากันแล้วตรงนั้นคือมันไม่มีเด็กใช่ไหมคะแล้วยิ่งเด็กไม่เสียชีวิตเนี่ยคือต้องเจอถูกไหมถ้าตอนตรงนี้แต่จะเป็นกอไผ่เดียวๆกันแหละที่พ่อแบมบอกมาหาแล้วแล้วไม่เจอนะคะพี่จินจินสวัสดีนะคะจับน้องไปทำไมใช่ไหมคะอันนี้ อันนี้นะพี่ถ้าตามความรู้สึกของหนูนะเป็นความแค้นนะคะความแค้น แล้วพอเด็กเสียชีวิตแล้วน่าจะต่อเนื่องคือแบบหาผลประโยชน์เป็นเรื่องใส่แล้วบวกกับความเชื่อไสยศาสตร์เลยจะตามมาทีหลังอันนี้นะในความคิดของหนูนะหนูคิดไว้หลายแบบอะพี่หรือบางทีก็เรื่องเพศก็เป็นไปได้นะคะอย่าหาว่าหนูลามกตุกกระเปดเหมือนกันนะพี่เพราะแม่เขาก็พูดมาแล้วบอกว่าทำไมลุงเป็นแค่ลุงเขยแต่ลุงอะรักน้องมากเกินไปไหมขนาดลูกเขาเสียแล้วยังพูดว่ารักน้องพูดอยู่นั่นแหละอย่าให้ต้องอธิบายเลยนะว่าทำไมอย่าให้ต้องอธิบายพี่เข้าใจในความหมายของแม่ไหมคืออย่าให้ต้องอธิบายเลยนะว่ามันเกินขอบเขตครรภ์น้องออกมานะอะไรประมาณนี้ค่ะก็มันพูดอีกว่าอวัยวะเพศน้องจะบวมมากตอนที่มันออกรายการพี่หนุ่มซึ่งแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่คนดีแบบโอ้โหไม่เอากับใครเลยจริงไหม แม่งหนูจากที่แบบที่ช่องอื่นๆเขาเห็นมาก็คือมันก็หื่นเหมือนกันใช่ไหมมันก็โรคจิตเหมือนกันใช่ไหมมีแบบมีเซ็กซ์วงคิดไปเรื่อยนะคะ
กลัวความผิดอย่างอื่นครับ
อาจจะเป็นชั่ววูบหรืออะไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้เขาสารภาพอะไรพวกนี้ขอโทษน้อง
อยากให้เขาสำนึกผิด และกล้าออกมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำอยากจะถามเขาดูว่า เขาคิดยังไงถึงทำกับเด็กอายุแค่นี้เขาคงจะคับแค้นใจมานาน
เขาคงจะคับแค้นใจมานาน
คือทิ้งมันไม่ได้ เพราะมันไม่ทำ คือป้ามั่นใจของป้าอย่างเงี้ยถึงไทม์ไลน์เวลามันจะขาดจะแหว่งอะไรก็ช่างเถอะ เป็นแต่คนทำ
ครับผม
เราก็สู้ไงแล้วบอกเขาทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์แล้วนะเพราะตั้งแต่ตำรวจมาสอบปากคำมันเร่งมาเพ่งมาเล็งอะไรเราเนี่ยเราบอกทุกครั้งเราคิดนะว่ามันจะลงมาที่เราไม่ใช่แพ้ไม่ใช่ลาไม่ใช่อะไรก็อะไรเถอะ
ใครบ้างนะจ๊ะ ถ้าใครมีโทรศัพท์หรืออะไรเขาก็จะติดตั้งประมาณนี้ ผลขี้ ผลเคว่า เดินคนเดียวจ้า เดียวนะ
ตามห้วยนั่นแหละตามห้วยตามตามซอกตามห้วยก็พากันไปเปิดหาร้องชมพู่ชมพู่นั่นแหละก็ไปดูตามเขานั่นแหละ
ไม่ได้ทักกัน
ก็ถามว่าทักกันไหม ผมก็ว่าผมก็จำไม่ได้ว่าทักเขาไปทักเขาหรือเปล่าหรือไม่ได้ทัก
เดียวมองขึ้นไปเห็นลุงพลเห็นลุงพล
นะครับจากจุดเนี้ยจากจุดกระท่อมเนี่ยก็เดินขึ้นเขาได้เลยถูกไหมฮะ ง่ายๆเลยใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าทางนี้เด็กสามารถเดินขึ้นได้เลยค่ะทางมันจะเดินขึ้นได้แต่ว่าต้องเดินห่างออกมาเกือบ1 กิโลคาดว่าน้องคงไม่เดินมาเองหรอก
มันยังกินข้าวได้
ใช่ครับเพราะว่าผมยังไม่กินข้าวเช้ากะว่ากลับมาบ้านเนี่ยจะมากินข้าว
หลังจากนั้น กลับมาเป็นบอกว่ามีการระดมคนช่วยออกตามหา
ที่หลานหายเนี่ยเราไม่เคยได้หยุดได้หย่อน
ช่วยออกตามหา
เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วเหมือนกับขาตัวเองก้าวไปในคุก
เราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วเหมือนกับขา